สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐี อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะมา เล่นด่านใหม่นะฮะ หัตถเทพ นั่นแหละ ด่านลูกเทพอ่ะ เครื่องจี้รางจัดมาตามนี้ฮะ เพราะว่าไม่มีแล้ว นะฮะ เดี๋ยวไปดูการ์ดก่อน ตอนนี้ก็มีการ์ดมาใหม่ เอ้ยไม่ใช่ การ์ดมาใหม่ 3 ตัวนี้ นะฮะ ซึ่งหาได้จาก ลูกบอดในตำนานนะฮะ ไหนวะ เนี่ยฮะ เอาเลย เนี่ย 9 ชั่วโมงจะได้ เทพมิวนะฮะ แล้วก็ อะไรนะ อาทีน่า แล้วก็ทองอีก 10 ล้าน แล้วก็อีก 10,000 เพชรนะฮะ หรือถ้าเป็น 8 ชั่วโมงก็ 3 ตัวนั้นนะฮะ 7 ชั่วโมงก็เนี่ยฮะ เมื่อวานผมเปิดได้ 7 ชั่วโมง ได้ดาร์คไซเฟอร์มา นะ นึกว่าจะได้ 3,000 เพชร นะฮะ ปล่อยเข้าไป แล้วก็ทีนี้ผมมีลูกบาศก์เพชร ติด 9 ชั่วโมง 50 นะฮะ ไม่รู้จะได้เพชร 500 หรือว่าทอง 500,000 ก็ไม่รู้นะฮะ หรือจะซูดเอสบวกก็ได้นะ อยากได้อยู่ เพราะว่ามันมีดึงเข้าแลนด์มาร์กไง นั่นแหละ นะ จี้ตาในอำเภอก็ความสามารถที่2มันเป็น สลายการนางฟ้าเมื่อตกยันแลนด์มาร์คของเรา 40% นะฮะ โอเค เล่นทัก 2-3 ด่านพอ เอ้ย 2-3 ตาพอ นะ แข่งแบบ 1-1 นะฮะ คลิปนี้ก็อัดเมื่อวันที่ 21 เดือน 2 2016 นะฮะ รู้สึกว่ามัน ช่วงนี้จะได้การนั่งฟ้านี่แบบว่า มาแล้ว เบลิเซ่ความสามารถมันก็หมดวันนี้แหละฮะ เหลืออีก1วันวันนี้ ไม่ ถ้าไม่หมดวันนี้ก็น่าจะเป็นตอนเที่ยงคืน เอ้ย น่าจะเป็นของวันเที่ยงคืนของวันนี้แหละ นั่นแหละ ไม่ก็วันพรุ่งนี้แหละ นะฮะ เริ่มเกมแล้วฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
แล้วผมจะมาบอกคุณสมบัติของด่านนี้นะฮะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ก็คือถ้ารูปปั้นทั้งสี่รูปปั้นเนี่ยขึ้นมา
ตาฉันแล้ว
เราสามารถยกเมืองได้นะฮะ เดี๋ยวลอง ไป
Double 10
เริ่มแรกเราสามารถสร้าง3หลังได้นะฮะ
ตาฉันแล้ว
นั่นแหละ เนี่ยฮะ
10
พอตกแท่นตรงนี้เรายังไม่สามารถยกเมืองได้นะฮะ สร้างเมืองได้ก่อน
เลือกพื้นที่ที่ตาฉันแล้ว
แล้วพอรูปปั้นขึ้นมามันก็จะสามารถ เอ้ย ถึงจะสามารถสร้างเมืองได้ เอ้ย ถึงจะสามารถยกเมืองได้ นะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเสียแลนด์มาร์คดีๆไปอะนะ นั่นไงว่าแล้ว
10เจ๋งอะ
มี black card ด้วย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เครื่องรางก็ไม่ธรรมดา
8
ตั๋วเครื่องบินนี้มัน bug หรือเปล่าฮะ ออกโคตรบ่อย
เสี่ยงดวง
น่าจะไม่ใช่ bug นะ เนี่ย คอยดูรูปปั้นจะขึ้นแล้ว เนี่ยฮะ แล้วก็สามารถยกเมืองได้
7
เนี่ยฮะ ยกพื้นที่หรือจะสร้างก็ได้ ผมขอสร้างแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างปะ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้พื้นที่คูณ2นี่สำคัญที่สุดแล้ว นะฮะ โอ้ย สักครู่นะฮะ
11
โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
6
ทีนี้เราจะไป ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะ ไปลง5 ไม่5ก็6 เพราะว่าเราจะสร้างแลนด์มาร์ค นะฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ ตกทีนี้ขี้แตกนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปรอบเมื่อกี้ มันตกไป 94 ล้าน ใช้การ์ดนางฟ้า ไอ้ตัดการ์ดนางฟ้าออกนะฮะ ก็คือต้องกู้ฮะ ไอ้ตัวนี้มันเพิ่มค่าปั่นทาง 30% หลังตาที่ 6 เพิ่มเป็น 60% มันโดนไป100กว่าล้านฮะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูฮะ โดนไป100กว่าล้านอ่ะ จบเกมคะแนนเสีย 25,000 20,000 กว่าๆ ก็คือ ไปไหนดี
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
8 เนี่ยก็ได้ ถ้าเขาสร้างแบบนั้น แล้วก็ต้องสร้างอะ ต้องสร้างดักไว้ ไม่งั้นเขาได้แลนด์มาร์ค พอได้แลนด์มาร์คแล้วเราจะแก้ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
อีกอย่างหนึ่งแลนด์มาร์คแถวนี้มัน แพงด้วยนะฮะ นะฮะ
11
นะฮะเดี๋ยวจะมีคนมาเล่นด้วยนะฮะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราต้องบอกเขาไปก่อน นะฮะ
8 7
นึกว่าตกแลนด์มาร์ค ตกนี่ฮานะฮะ ถ้าใครเจอตัวผมเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะ ไม่งกเพื่อนนะ เพิ่มได้หมด
7
เจ็บใจว่ามันเอาไปแล้วอ่ะ โดนไปเยอะอยู่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
12
6
ไม่ถึงได้6ได้6ก็สร้างเลยฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค Double 8
สลายการ์ดไม่ออกนะ ออกนี่จะเป็นอะไรที่หามาก
6
ต่อไปก็ไป 11
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ป่าวะ 10 8กับ10ก็ได้ได้หมดอ่ะ
8
จบ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอเคครับ 10M
O I U
แข่งทีม
สวัสดีค่ะ
นี่ชวนไปฮะ นะ เดี๋ยวเราบอกไปด้วย อ่ะ พร้อมไปนะ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ย ตัวนี่ก็นะ แต่ละตัว อ่ะ
9เสี่ยงดวง
ขอดูจี้ของก่อนนะ อ๋อ ก็แต่ละตัวก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ นี่ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
Double 10
เดี๋ยวเบิ้ล10เอาแลนด์มาร์คฮะ
7
แล้วก็ไป7เพื่อที่จะเอาแลนด์มาร์คอีกรอบหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
10
6
ไม่ถึงอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย อย่าเบิ้ล2นะ
8
รูปปั้นขึ้นแล้ว เราสามารถ
8
ที่จะยกพื้นที่ได้อะนะ นั่นแหละฮะ คนนี้ก็เพื่อนผมเองนะฮะ ชื่อนิวฮะ เออ นั่นแหละ ถ้าออกมาแล้วได้4เราก็จะไป ไปไหน
7
ออกมาได้4เราก็จะสร้างเมืองนะ เราก็จะได้คูณ2พอดี
ตาฉันแล้ว
แต่ถ้าได้5ก็ได้คู่แหละ
7
อือหือ เจ็บไหมเนี่ย 16 ล้าน เออ มันจะออกทำไมตอนเนี้ยเนี่ย ยังจะ3หลังอีกนะ
6
ทำเลมันดีมาก นี่เลย ยกตรงนี้เลย ยกพื้นที่เลย ยกที่ <laughs> นั่นแหละฮะ บินไม่ได้
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสี่
สี่
อ้าวไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เป็นไร
ใช้การป้องกันแล้ว
3 ละ
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
เท่าไหร่วะน่ะ7 ล้าน
สร้างแลนด์มาร์ค
7 ล้านเท่าไหร่7 ล้าน 9ตีไป8
Double
ล้านกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่มความสามารถข้ามผ่านทางด้วย นะฮะ
ว้าวชนะแล้ว
อ๋อ
Double 2
เยี่ยมมาก ฮะ ได้คู่แล้วฮะ
11
เอ้ย อย่าเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าดับเบิลสองสองรอบนี่ชนะได้แล้วนะฮะ
4
แต่จะออกให้หรือเปล่า โอ้ยขึ้นซื้อเร็วๆดิ รู้สึกเหมือนเราจะ เอาละฮะ มันจะซื้ออะไรหรือเปล่า ต้องมีการหลุดกันแน่นอนนะนั่นไงว่าละ หลุดเลย เอะ เอา เน็ตหลุดฮะ Lost เอามาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้สัญญาณเน็ตหายไปเม็ดหนึ่งนะฮะไม่ใช่หายไปเม็ดหนึ่งสัญญาณที่กล่อง Wi-Fi ฮะไอ้จุดที่4มันหายจุดที่4จุดที่3นั่นแหละมันหาย
5ตาฉันแล้ว
นะฮะ12
Double 12ตาฉันแล้ว
2แล้วก็เบิ้ล2
10
อ่ะ กลับมาเล่นกัน
6
ปกติ
7
โอ้ นั่นแหละฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
อย่า9ก็พอ ถ้าไป12เบิ้ล 2ก็ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
ถ้ามันออกนะ
12
แล้วก็12อีกรอบหนึ่งได้ป่ะ โอ้ ไม่ถึง เซ็งเป็ด เกือบจะถึงแล้วนะ
9
เขาจะยกพื้นที่ตรงไหนฮะ ต้องดูจากสถานการณ์แล้วต้องยกแน่นอน นะฮะ อ้าว สร้างเมือง เขาจะสร้างเมืองดักเราอะนะ
6
เกือบจะจบเกม
6ตาฉันแล้ว
ถ้าได้3นี่ก็นะ ไม่ถึงอะ ถ้าได้3เราก็ยกตรงนี้ ยกตรงนี้เพิ่มแล้วเพื่อนเราก็จะมาตก พอเพื่อนเรามาตกปุ๊บก็สามารถ ซื้อได้ ดูจากสถานการณ์แล้วนี่น่าจะลำบาก
8ตาฉันแล้ว 10จบพระเจ้า ได้ยึดพื้นที่แล้ว 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โชคดีมากฮะ ได้การนางฟ้า
4
น่าจะยกเมืองอะนะ เพราะว่ามันสร้างไม่ได้
ตาฉันแล้ว
อ๋อ ความคิดเจ้านี่
8
อ่ะ
9
เขาก็ได้พื้นที่กุศล บินไหมนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว 9ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 10
เอ้า อย่าเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
รู้จักสถานการณ์แล้วนี่ น่าจะเป็น ปิดใจให้เราแพ้มา
5
เรียบร้อย ถ้าไม่ซื้อขึ้นแบบนี้จะหามากเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
อ่ะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็ไม่เสียคะแนนนะ เฮ้ยใจเย็นดิ ยังสุ่มหาอยู่เลย เฮ้ย เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นางฟ้ามาแล้ว อีอย่าเพิ่งดี เออ อ่ะ มา ทำไมมัน
เริ่มเกม
อ่ะ นะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ถ้าแพ้ขึ้นมานี่แบบ จะเคืองมากอะ เจอกับตัวพวกเนี้ยนะฮะ มีนี่นาฬิกาเรียกตัวด่วนด้วยนะ ของ CEO เป็นแบบ อะไรที่เกรียนมาก
5
เบิ้ล6เบิ้ล6แล้วก็ไป5
9เสี่ยงดวง
พายุฝนอย่าเลย อ่ะ อู้ การนางฟ้า
Double
ครั้งแรกฮะ พายุฝนมาใช้การนางฟ้า
แล้ว Double 12เลือกพื้นที่ที่จะสร้างแล้ว 10 8 Double 8
ผมจะสร้าง3หลังเฉพาะที่เป็นเมืองคูณ2นะฮะ
8 5
ไม่ยอมออกมาด้วยนะ
ตาฉันแล้ว 5 Double 4 6 3 8
อืม
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า
3
4
เกือบ
Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double 10สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลมาแบบรัวๆฮะจังหวะนี้
Double 10
ไปคุก <laughs> คุกสวรรค์นะฮะสำหรับคนทำดี
Double 10
นะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ย
9
จะชนะแล้ว
Double 10
เนี่ยฮะใครถ้าเจอคนนี้ก็ นั่นแหละฮะเพิ่มเพื่อนเขาไปได้นะฮะคนนี้ก็เพื่อนผมนั่นเอง นะฮะ นั่นแหละ เมื่อกี้ก็แพ้มานะ
5
ตัวใครวะเนี่ยตัวผมนี่หว่า โดนตาในอำเภอดูดอะยังไงอะ อ้าว
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
มัน เกลียดอยู่นะแบ็คการ์ดเนี่ยฮะ
ตาฉันแล้ว
ต่อไปก็ไป6ฮะไม่5ก็6
5
จบ <laughs>
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยมาเลย
โอเคนะฮะ ก็แค่นี้ก่อนแหละ เพราะว่าเวลามันก็นานอยู่นะฮะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ฮะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ